สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key of Life กับหนังสือและมุมมองหลากหลายความคิด ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ สำหรับเรื่องราวที่หยิบยกมาในวันนี้ มีชื่อว่า เปิดกลยุทธ์ธุรกิจของเบอร์นาร์ด อาร์โน พลิกวิกฤตบริษัทล้มละลาย สู่ แอล วี เอ็ม เอช อันยิ่งใหญ่ หรือเป็นที่เข้าใจกันว่าบริษัทหลุยส์วิตตอง กลยุทธ์ธุรกิจของอาร์โน พลิกวิกฤตบริษัทล้มละลาย สู่ แอล วี เอ็ม เอช อันยิ่งใหญ่ ในโลกอันกว้างใหญ่ของแฟชั่น มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถจะครองบัลลังก์ได้อย่างแท้จริง หนึ่งในนั้นก็คือเบอร์นาร์ด อาร์โน ชายผู้สร้างอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช แบรนด์แฟชั่นสุดหรูที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก เรื่องราวของอาร์โนเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน กลยุทธ์อันชาญฉลาด และความกล้าหาญที่จะเสี่ยง เริ่มต้นจากวิกฤตล้มละลายของบริษัทแม่ เช่น ดิออร์ แบรนด์แฟชั่นชื่อดัง เขาสามารถพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสโดยการเปลี่ยน ดิออร์ ให้กลายเป็นฐานที่มั่นคงสำหรับการสร้างอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช หรือหลุยส์วิตตอง เส้นทางชีวิตของเขาเป็นที่น่าสนใจว่าก่อร่างสร้างตัวมาอย่างไร และใช้กลยุทธ์ใดบ้าง จนสร้างอาณาจักรหลุยส์วิตตองให้ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ และช่วยส่งตัวเขาขึ้นสู่บุคคลที่รวยที่สุดอันดับสามของโลก จุดเปลี่ยนที่ทำให้สนใจแบรนด์หรู เรื่องราวเริ่มต้นจากอาร์โนเติบโตในนครลูเป ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส ชาวบ้านที่นั่นขึ้นชื่อเรื่องความขยันหมั่นเพียร รักงานหนัก และรักความเป็นส่วนตัว แม่ของอาร์โนเป็นเภสัชกร เธอใช้น้ำหอมดิออร์ แบรนด์ที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งดิออร์ได้ริเริ่มแฟชั่นนิวลุค หรือการรื้อฟื้นเสน่ห์ของแฟชั่น หลังจากซบเซาจากผลพวงสงครามโลกครั้งที่สอง และน้ำหอมของแม่ได้ทำให้อาร์โนได้สัมผัสและคุ้นเคยกับแบรนด์นี้เป็นครั้งแรก ส่วนพ่อของเขาทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการครอบครัวฝ่ายภรรยา ช่วงต้นชีวิตของอาร์โนนั้น เขาฝึกฝนการเล่นเปียโนแบบคลาสสิก แต่ตัดสินใจว่าตัวเองไม่เก่งพอที่จะประกอบอาชีพในด้านนี้ เขาจึงศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์จากสถาบันการศึกษาโคโพลิเทคนิค จากนั้นก็เข้าร่วมกิจการของครอบครัว และโน้มน้าวพ่อให้เน้นไปที่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงแรก บริษัทดูแลโครงการบ้านพักตากอากาศทางตอนใต้ของฝรั่งเศส และคอนโดมิเนียมในรัฐฟลอริดาของสหรัฐ แต่แรงบันดาลใจที่จุดประกายความสนใจในแบรนด์หรูของเขามาจากการสนทนาสั้นๆ ครั้งหนึ่งในอเมริกา เมื่ออาร์โนลถามคนขับแท็กซี่ในนิวยอร์กว่า รู้จักประธานาธิบดีฝรั่งเศสคนปัจจุบันไหม คนขับแท็กซี่ตอบว่าเขารู้จักเพียงชื่อเดียวจากฝรั่งเศสเท่านั้น คือคริสเตียน ดิออร์ นั่นจึงจุดประกายให้เขาสนใจธุรกิจแบรนด์หรูตั้งแต่นั้นมา ซึ่งทรงอิทธิพลจนแม้แต่คนขับแท็กซี่ยังรู้จักมากกว่าผู้นำประเทศ ในที่สุดโอกาสทองก็มาถึง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บูสแซก บริษัทแม่ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ดิออร์ประสบภาวะล้มละลาย อาร์โนลผู้เห็นโอกาสจึงจับมือกับลาเซส เฟรส ธนาคารเพื่อการลงทุนจนได้ทุนมาถึง สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ และเงินของครอบครัวอีก สิบห้า ล้านดอลลาร์ เขาได้โน้มน้าวรัฐบาลสังคมนิยมของฝรั่งเศสให้ขายกิจการที่กำลังจะล้มละลายนี้ให้กับเขาจนสำเร็จ หลังจากนั้นอาร์โนก็ตัดสินใจโละเอาส่วนธุรกิจต่างๆของกิจการออกไปเกือบหมด พร้อมปลดพนักงานออกเป็นจำนวนมาก ยกเว้นแบรนด์ดิออร์และห้างสรรพสินค้าเลบอนมาเช่ ความเด็ดขาดในการปลดพนักงานออกนี้ทำให้สื่อมวลชนชาวฝรั่งเศสตั้งฉายาอาร์โนว่าเป็น The Terminator แต่เมื่อย้อนกลับไปตอนนั้นดิออร์มีเพียงสามร้านค้า และมียอดขายราวๆ เก้าสิบ ล้านยูโร ตัดภาพมาที่ปัจจุบันด้วยการนำของอาร์โน ดิออร์ขยายเป็น สี่ร้อยสามสิบเก้า ล้าน และมียอดขายประมาณ เก้าพันห้าร้อย ล้านยูโรในปีที่แล้ว ไม่กี่ปีหลังจากการเข้าซื้อดิออร์ อาร์โนก็ฉวยโอกาสอีกครั้งหนึ่งจากสถานการณ์การแย่งชิงอำนาจระหว่างฝ่ายต่างๆในกลุ่มธุรกิจ กระเป๋าเดินทางและสุราก็เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ อาร์โนได้ใช้เงินสดจากการดำเนินงานของดิออร์ และอีกครั้งด้วยการสนับสนุนจากธนาคาร รวมไปถึงธนาคารของฝรั่งเศสอีกแห่งหนึ่ง เขาเข้าซื้อหุ้นจำนวนมาก จนได้สิทธิ์ออกเสียงอย่างเด็ดขาด จากนั้นเขาก็ขับไล่ลองรี ลาคามิเย่ หัวหน้าของหลุยส์วิตตอง ซึ่งถือเป็นพันธมิตรแต่เดิมออกจากตำแหน่ง และสุดท้ายก็วางแผนให้ตัวเอง ได้รับเลือกเป็นประธานกรรมการและซีอีโอ การต่อสู้ภายในบริษัทครั้งนี้สร้างความสนใจไปทั่วทั้งวงการสินค้าหรูที่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน หลังจากนั้น อาร์โนลได้ปั้นบริษัทแบรนด์หรูนี้ให้เป็นฐานที่มั่นทางธุรกิจจนรุ่งเรือง และใช้กำไรที่ได้ขยายซื้อกิจการแฟชั่นอื่นๆไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน อาร์โนลเชื่อมั่นว่าแบรนด์หรูสามารถเติบโตได้ใหญ่กว่าที่ใครๆในยุคนั้นนึกภาพออก นอกจากนี้เขายังเข้าใจอีกว่าธุรกิจนี้ไม่ได้ขายเพียงสินค้าที่จับต้องได้อย่างจี้ทองคำหรือกระเป๋าถือหนังจระเข้ แต่ยังขายชื่อและโลโก้ที่ประดับประดาไปด้วยประวัติศาสตร์ด้วย พร้อมทั้งความพิเศษเฉพาะที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้สิทธินั้น ยกตัวอย่างเช่น กระเป๋าถือผ้าแคนวาสของหลุยส์วิตตอง ราคา หนึ่งพันห้าร้อย ยูโร วางขายกันในราคาที่สูงกว่าต้นทุนการผลิตประมาณ สิบ เท่า แม้จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเช่าร้าน จ่ายเงินเดือนพนักงานขาย ซึ่งน่าจะแต่งกายด้วยรองเท้าของบริษัท ไม่ใช่รองเท้าไนกี้ รวมถึงการสร้างกระแสด้วยโฆษณาและอีเวนต์ต่างๆก็ตาม แต่กำไรที่ได้ก็ยังมหาศาลอยู่ดี การที่อาร์โนลไม่หยุดอยู่ที่แบรนด์เดียว แต่ไล่ซื้อบริษัทแฟชั่นต่างๆ จนเป็นเจ้าของแบรนด์ดังหลายต่อหลายอย่าง เช่น หลุยส์วิตตอง มาร์ จาคอบ กิฟเวนชี และอื่นๆอีกมากมาย เป็นเพราะเขามีแนวคิดว่าหากรวมแบรนด์หรูต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน แบรนด์เหล่านี้จะสร้างเสริมและหนุนส่งซึ่งกันและกันได้ โดยแบรนด์ที่แข็งแกร่งจะช่วยดึงแบรนด์ที่อ่อนแอกว่าให้เติบโตขึ้น ในขณะเดียวกัน กลุ่มบริษัททั้งหมดก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันตั้งแต่ฝ่ายการเงิน ทรัพยากรบุคคล โลจิสติกส์ วัตถุดิบต่างๆ ที่ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม แม้จะอยู่ในเครือเดียวกัน อาร์โนลก็ยังเปิดให้แต่ละแบรนด์มีอิสระและเป็นตัวของตัวเองในการสร้างภาพลักษณ์ ออกแบบผลิตภัณฑ์ และมีฝ่ายผลิต การบริหารของตนเอง โดย แอล วี เอ็ม เอช จะสนับสนุนด้านพื้นที่โฆษณาและการหาทำเลร้านค้าที่ดีให้ ในอีกด้านหนึ่งของเหรียญ การไล่ซื้อบริษัทแบรนด์หรูต่างๆของอาร์โนลก็ถูกบางคนมองว่าเป็นความพยายามเข้าผูกขาดตลาด และหลายครั้งเป็นการซื้อกิจการอย่างไม่เป็นมิตร ดังกรณีที่พยายามซื้อกิจการคู่แข่งอย่างกุชชี่และเฮอร์เมส โดยสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลเฮอร์เมสเคยเรียกเขาว่าเป็นหมาป่าในผ้าแคชเมียร์ ซึ่งแคชเมียร์เป็นผ้าหรูที่สื่อถึงธุรกิจแบรนด์เนม ส่วนคำว่าหมาป่าเปรียบถึงนักล่าอย่างอาร์โนลที่พยายามจะล่าซื้อกิจการอย่างไม่เป็นมิตร โทโม เซอร์ดารี ผู้อำนวยการหลักสูตรแฟชั่นแอนด์ลักชัวรี่ มหาวิทยาลัยนิวยอร์กกล่าวว่า เป้าหมายของอาร์โนลจะมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมอัญมณีชั้นเลิศของตลาดแบรนด์เนมในหลากหลายอุตสาหกรรมไว้ในพอร์ตโฟลิโอของเขา เบอร์นาร์ด อาร์โนลได้สร้างแบรนด์ด้วยกลยุทธ์การใช้พรีเซนเตอร์เป็นคนดัง และการโฆษณาอย่างชาญฉลาด เช่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ขณะที่เจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลส์เสด็จเยือนอาร์เจนตินา ก็มีภาพถ่ายของเจ้าหญิงถือกระเป๋าเงินดิออร์หนังแกะสีดำ ประดับสายห้อยด้วยเครื่องประดับโลหะสีเมทัลลิก กระแสนิยมที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางหลังจากนั้นทำให้อาร์โนลคว้าโอกาสนี้และเปลี่ยนชื่อกระเป๋าเป็น เลดี้ ดิออร์ และสามารถขยายกระเป๋าออกไปได้หลายแสนใบ กระเป๋าดิออร์หนังแกะสีดำที่เจ้าหญิงไดอาน่าทรงถือ กำไรมหาศาลที่ได้จากกระเป๋าเลดี้ ดิออร์ช่วยให้ดิออร์มีฐานะทางการเงินที่มั่นคงอย่างยิ่งขึ้น และยังเปิดทางให้อาร์โนลยกเลิกสัญญาอนุญาตกับบริษัทภายนอกที่ผลิตสินค้าแบรนด์ดิออร์ในราคาถูกเช่น กระเป๋าถือและชุดเดรสที่ทำให้แบรนด์เสียภาพลักษณ์ นั่นจึงทำให้อาร์โนลสามารถที่จะควบคุมคุณภาพสินค้าและปรับราคาขึ้นได้ ส่งผลให้สินค้ามีความพิเศษและเป็นที่ต้องการมากขึ้น แม้จะทำให้ผู้คนเข้าถึงได้ยากขึ้นเล็กน้อย แต่ในที่สุดแล้วเขาก็สามารถที่จะทำกำไรได้มากขึ้นแทน ยิ่งไปกว่านั้น เขาโน้มน้าวเหล่าผู้บริหารของหลุยส์วิตตอง ซึ่งในขณะนั้นเป็นเพียงแบรนด์กระเป๋าและกระเป๋าเดินทาง ให้ยอมรับการเพิ่มลายเสื้อผ้าสำเร็จรูป โดยเขาเลือกดีไซเนอร์ชาวอเมริกันชื่อมาร์ค เจคอบส์ มาพัฒนาลายเสื้อผ้าโดยเฉพาะ ช่วยเพิ่มแหล่งรายได้และคอลเลกชันใหม่ๆ จนส่งผลให้หลุยส์ วิตตองเป็นแบรนด์ที่สร้างรายได้ประมาณหนึ่งในสี่ของ แอล วี เอ็ม เอช และกำไรเกือบครึ่งหนึ่งของบริษัททั้งหมด นอกจากนี้ก็มีดาราชื่อดังมากมายมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทของอาร์โนลในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นชาร์ลีซ เธรอน นาตาลี พอร์ตแมน แอนยา เทเลอร์ จอย และคนอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาเหล่านี้ต่างช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์แบรนด์และความพิเศษเฉพาะตัว โฆษณาของ แอล วี เอ็ม เอช มักพยายามนำเสนอสินค้าให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกระแสวัฒนธรรม ตัวอย่างเช่นล่าสุด ราฟาเอล นาดาล นักเทนนิสชื่อดังและโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ ได้ร่วมกันปีนยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ เพื่อถ่ายแคมเปญโฆษณาให้กับหลุยส์ วิตตอง ไม่เว้นแม้แต่ มิคาอิล กอร์บาชอฟ ผู้นำคนสุดท้ายของสหภาพโซเวียต ก็เคยปรากฏตัวในโฆษณาโดยนั่งอยู่บนเบาะหลังของรถยนต์ที่กำลังแล่นผ่านซากปรักหักพังของกำแพงเมืองเบอร์ลิน ซึ่งมีกระเป๋าหลุยส์ วิตตองที่ประทับอักษรย่อของแบรนด์วางอยู่บนเบาะข้างๆเขา เพื่อเชื่อมภาพสินค้าหรูกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ในตอนนี้ แอล วี เอ็ม เอช กลายเป็นยักษ์ใหญ่เหนือกว่าคู่แข่งของวงการสินค้าหรู ปลายปีที่แล้ว แอล วี เอ็ม เอช มีพนักงานทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คน และมีมูลค่าตลาดแตะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านยูโร ซึ่งมากกว่า เคอริง ที่เป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของกุชชี่เสียอีก ด้วยเหตุนี้ อาร์โนลจึงใช้ความได้เปรียบทางด้านการเงินที่เหนือกว่าคู่แข่งดังกล่าวเข้าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ผ่านบริษัท แอล คาร์ลตัน ซึ่งมีอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์อยู่ในครอบครอง ซึ่งรวมไปถึงทำเลค้าปลีกชั้นนำและอาคารสำนักงานในเมืองใหญ่ๆทั่วโลก นอกจากนี้บริษัทยังได้อาศัยข้อได้เปรียบจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ต่ำเพื่อเร่งการเข้าซื้อกิจการต่างๆ เมื่อปีที่แล้ว แอล วี เอ็ม เอช ได้ใช้เงินถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านยูโรในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ โดยรายได้ของเขาไม่ได้มาจากการขายสินค้าในร้านของตัวเองเท่านั้น แต่ยังมาจากการปล่อยเช่าพื้นที่ให้กับคู่แข่ง และมาจากมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ระดับพรีเมียมที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วย เวลาที่ แอล วี เอ็ม เอช ซื้อตึกใดๆ บริษัทจะเลือกพื้นที่หน้าร้านที่ดีที่สุดสำหรับแบรนด์ของตัวเองและมักจะขอให้คู่แข่งที่เช่าพื้นที่อยู่ออกไป เมื่อสัญญาเช่าของพวกเขาหมดอายุ นอกจากนี้บริษัทคู่แข่งอย่างเคอริงและพราด้าต่างก็พยายามที่จะทำตาม โดยการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของตัวเองเช่นกัน แต่อาจจะยังไล่ล่าตามไม่ทัน เนื่องจาก แอล วี เอ็ม เอช มีขนาดใหญ่กว่า และมีเงินทุนมากกว่า และสามารถที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ในทำเลที่ดีที่สุดได้ ตัวของอาโนนั้นทะเยอทะยานกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ล่าสุด บริษัท แอล คาร์เทตัน ของเขาได้ร่วมมือกับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เพื่อเปลี่ยนย่านที่เต็มไปด้วยโกดังร้างและลานขยะ ให้กลายเป็นย่านช้อปปิ้งสินค้าหรูแห่งใหม่ ภายใต้ชื่อ Design District ในนครไมอามี่ของสหรัฐ เขาค่อนข้างเป็นคนจุกจิกกับการตัดสินใจในรายละเอียดต่างๆด้วยตัวเอง รวมไปถึงการออกแบบตัวอาคาร การจัดสวน และการคัดเลือกผู้เช่าที่จะมาเปิดร้านในย่านของเขา จะเห็นได้ว่า ยิ่ง แอล วี เอ็ม เอช จับจ้องทำเลสวยได้มากเท่าไหร่ ความได้เปรียบของคู่แข่งก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย โดยคู่แข่งอาจจะต้องเช่าพื้นที่จาก แอล วี เอ็ม เอช โดยตรง ซึ่งอาจจะตั้งราคาเช่าที่สูง หรือแม้กระทั่งไม่ให้เช่าพื้นที่เลยด้วยซ้ำ เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นเส้นทางชีวิตของอาโนที่ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นผู้ประกอบการแบรนด์เนม พื้นเพครอบครัวทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง แต่ด้วยความสนใจและเห็นโอกาส เขาซื้อกิจการล้มละลาย ซึ่งมีแบรนด์อันล้ำค่าอย่าง Dior มีหลายคนมองข้าม เขาพลิกฟื้นแบรนด์นี้และต่อยอดจนกลายเป็นบริษัท แอล วี เอ็ม เอช อันยิ่งใหญ่ ผ่านกลยุทธ์หลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการไล่ซื้อกิจการของคู่แข่งแบบไม่ทันรู้ตัว ชิงทำเลทองสำหรับแบรนด์ตัวเอง และการใช้แคมเปญโฆษณาอย่างทรงพลัง นี่คือตัวอย่างที่แท้จริงของผู้ที่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส และปั้น แอล วี เอ็ม เอช ให้กลายเป็นอาณาจักรแฟชั่นที่ทรงพลังที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้สำเร็จ และนี่คือกลยุทธ์ทางธุรกิจ รวมไปถึงแนวคิดของเบอร์นาร์ด อาร์โนลด์ ขอขอบคุณสำหรับหนังสือดีๆ หรือเรื่องราวดีๆในวันนี้ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ และนี่คือกุญแจที่สำคัญอีกหนึ่งดอกของชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Key of Life กุญแจของชีวิต เพราะชีวิตคือการให้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก และสวัสดีค่ะ